สวัสดีค่ะทุกคน มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ ข้างนอกมื้อนี้หิมะตกค่ะ อุณหภูมิ -2 องศา มื้อนี้สาวน้ำฝนได้ตำแตงค่ะ กินกับซาลามิค่ะ แฮมหมูค่ะ ผักกะมีข้าวโพดอ่อน ผักสลัด แล้วก็พริกหยวกค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาค่ะ มาแซ่บกับสาวน้ำฝนค่ะ ตำแตงค่ะ สดร้อนเนาะค่ะ คุยยาก หมูแฮมค่ะ เขาใส่ เขาเอิ้นหยัง ใส่สันในเป็นแผ่นเลยค่ะ แฟนเพิ่นซื้อมาเป็นอาหารเช้าเนาะ สาวน้ำฝนแบ่งมากินกับตำบักแตงค่ะ โดนๆ กินกับเพิ่นเทื่อหนึ่งค่ะ ข้าวเช้า อาหารเช้าแบบเยอรมัน โดนๆ กินเทื่อก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่จั่งซี้กินได้ซุมื้อค่ะ ค่ะ แซ่บดีเลยล่ะ ข้าวเหนียวมื้อนี้สิติดมือแหน่ค่ะ ออกไปนึ่งข้าวข้างนอกบ่ได้ หิมะตก บ่มีหลังคาค่ะข้างนอก ก็เลยนึ่งใส่หม้อ เราเอากระซ้อนค่ะ มันเลยสีชื้นๆ แหน่ สีแฉะๆ ค่ะ ติดมือหน่อยหนึ่ง เพราะว่าหม้อนึ่งมันตั้งบ่ได้ค่ะ กับอันเตาไฟฟ้า เพราะว่าก้นหม้อนึ่งมันบ่เรียบ แต่กี้สาวน้ำฝนเอาครกงุ้มไว้ค่ะ ตอนนึ่งข้าว มันก็สิเด้งดึงๆๆๆ แซ่บค่ะ นัว นัวปลาร้า ปลาร้ายี่ห้อนี้ซื้อมากินแซ่บดีค่ะ บางยี่ห้อก็บ่แซ่บค่ะ ร้านเอเชียที่สาวน้ำฝนไปประจำ บางทีเพิ่นก็เปลี่ยนหมุนเวียนมานะคะ ปลาร้าบ่แซ่บ ตำส้มก็บ่แซ่บค่ะ หวานดีดีค่ะ ข้าวโพดอ่อน หยุมตำแตง ตำใส่บักนาวเป็นเปลือก มันหอมเนาะค่ะ หอมเปลือกบักนาว คือสิตกหมดมื้อล่ะค่ะ หิมะมื้อนี้ ขี่จักรยานไปเฮ็ดงานก็ตอนเช้าก็อันตรายอยู่เด้ค่ะ มันมื่น ไปแต่เช้าหลายเพิ่นก็บ่ทันได้กวาดทางจักรยาน ต้องขี่อย่างระมัดระวังค่ะ ลวกเด้อค่ะเนี่ย กินบ่ปากบ่เว้าแซ่บค่ะ จุ่มซ้ำค่ะ เอาเส้นขนมเส้นลงนะคะ น้ำตำแตงโอ้ยนัว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ ฝากช่องสาวน้ำฝนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ